ลุย เอาไปดิ
โอ้ยหนาไหม สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ แจ้งให้อันนี้มันก็บ่เปิดเนาะอีนี่
โบยไฟนี่แฮ่งเลิศ เวลาลันนี่ ใส่กล่องมันตอบมันสูนแหน่เราคือหยังตัว
ไฟหยัง
อันนี้แหละ มันสิเฮ็ดให้เราขาว ที่เราซื้อหลอดเหลืองมานำอยู่
เออ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ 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 อิหยังกี่
จุกจิกข่อยนะหลาย
เอามา เอา สปอตไลท์ วันนี้มาหน้าสดนะคะ ขออนุญาตนะคะ
จะช่วยสร้างเซลล์หน้าให้ดี
สวัสดีทุกท่านนะคะ มื้อนี้บ่ได้สวยนะคะพี่น้อง มื้อนี้มาหน้าสดแบบ ไห้ ไห้เฮาก็แล้วไห้ ตื่นมาก็ไห้ต่อ ไห้แล้วก็นอน นอนแล้วก็ไห้ ไห้แล้วก็กิน กินแล้วก็นอน กินแล้วก็ไห้ต่อ เมื่อคืนนี้แพ็คของ แล้วก็บ่ได้นอน บ่ได้นอน ถือว่าบ่ได้นอนมาตั้งแต่ไปงานบ้านคุณแพ้วพู้นล่ะ นะคะ บ่ได้นอนเลย แล้วก็อยากสิมาคุยกับพี่น้องแบบ หน้าก็เป็นสิวนี่แพ้ นะคะ หน้าเป็นสิวบ่ต้องถามนะคะ อย่าฟ้าวถามว่า หน้าเป็นหยัง หน้าเป็นสิวค่ะ บีบสิวก็เลยทายาเบตาดีน สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ มื้อนี้สิมาชี้แจงเกี่ยวกับประเด็นที่เกิดขึ้นหลายๆเรื่องชีวิตที่ผ่านมาในมื้อวานกับมื้อนี้นะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้นอนเลย ใส่แว่นตาก่อน หนูแนมบ่เห็นหุง สวัสดีพี่น้องผู้สุผู้ทุกคนนะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปแถลงข่าวแล้วก็ ขอให้พี่น้องแชร์ให้หนูนำแน่เด้อนะคะ บ่ได้เป็นคลิปมาเว้าเล่นเว้าหัวเด้อพี่น้อง เป็นคลิปที่มาแชร์แถลงข่าวแล้วก็เกี่ยวกับ เนี่ยแหละ เกี่ยวกับโจร เกี่ยวกับบ้าน เกี่ยวกับโกดัง เกี่ยวกับการขายของนำ เพราะว่าหนูต้องการ ผ่านสื่อตรงนี้นะคะ ฝากไปยังแฟนคลับ FC แล้วก็ลูกค้าของหนูที่สั่งของมาแล้วนะคะ หนูอยากให้เพิ่นได้ฮู้ ผู้บางคนก็บ่ได้ติดตามเฟซ ผู้ลางคนก็ติดตามแต่ YouTube หรือว่าอิหยังก็แล้วแต่นะคะ หนูบ่สามารถตอบคำถามได้ หมดทุกคน แชทส่วนตัวได้หมดทุกคน หนูขออนุญาตสื่อพี่น้องตรงนี้นะคะ ซอยแชร์ให้หนู แล้วก็ สิ่งที่จะบอกต่อไปก็คืออยากให้รับรู้ฮอด FC ที่สั่งของมาแล้ว ลูกค้าที่สั่งของมาแล้วนะคะ ให้เพิ่นได้ฮู้นำเนาะ นะคะ หนูใส่แว่นตาก่อน หนูแสบตามากเลย สวัสดีทุกท่านนะคะ หนูขออนุญาตพูดเลยแล้วกันนะคะ ขออนุญาตบ่ได้อ่านคอมเมนต์เบิดทุกคนนะคะ กะ ตื่นมา กะนอน เมื่อกี้นอน แล้วก็ไห้ แล้วก็ตื่นมา แล้วก็นอน ตอนนี้หนูอยู่ที่ ตอนนี้หนูอยู่ที่ห้องน้องสกี
เยี่ยมแน่
นะคะตอนนี้แคทมี่อยู่ห้องของสกีแสงทองวงสามารถเนี่ยแหละพี่น้องสกีเคยเป็นหมอแคนสกีเคยเป็นหมอแคนอยู่ในวงคุณแพรวพราวนะคะ น้องสกีเป็นหมอแคนเป็นน้องตลกเคยอยู่ในวงน้ำกันกับแพรวพราว ก็เลยมาขออาศัยน้องอยู่ ก่อนเหตุผลเนี่ยคือหนูเริ่มเว้าเลยเนาะฝากพี่น้องแชร์หนูนำนะคะ หนูสิเริ่มเว้ากันแล้วกัน นะคะเพื่อเป็นการนี่เนาะผู้ใดบ่ทันก็เบิ่งที่หลังนะคะ คือ วัง4-5มื้อถ้าผู้ใดได้ติดตามหนูก็สิฮู้ว่าหนูกลับไปงานที่อำเภอผาขาวจังหวัดเลยกับแพรวพราวไปงานแสดงนะคะก็เลยต้องกลับจากกรุงเทพไปงานแสดงพอแล้วงานแสดงเสร็จแล้วก็เลยแวะเข้าบ้านไปเยี่ยมบ้านอยู่อำเภอพนมไพรร้อยเอ็ด แล้วก็แวะไปไลฟ์สดกินข้าวกินน้ำกับคุณแพรวนี่ล่ะ อยู่บ้านแพรวพราวแวะเอาหยกเอาหยังไปผูกแขนน้องนาริตะก็เลยกินข้าวก็เลยไลฟ์สดกันก็เลยกินหมูกิน นี่ล่ะ กินหมูฝอยกินผลิตภัณฑ์ของเรากินเนื้อฝอยกินหยังเอาของไปไลฟ์สดเล่นๆหัวๆกันจ้ามกินข้าว พอดียอดเข่ายอดมันเข่าหนูมีติดรถไปประมาณ100ชุดหนูก็เลยกลับมาบ้านรับออเดอร์เสร็จก็เลยกลับมาบ้านที่พนมไพรเพราะว่ามันไม่ไกลกับบ้านคุณแพรวนะคะตอนนั้นยังอยู่อีสานอยู่ก็เลย แพ็คของยังมาสามารถก็เลยแพ็คของทยอยส่งบ้านให้นี่ของมันออกหลายออเดอร์มันถล่มทลายแห้งนะคะก็เลยของมันไม่พอที่ขนไปใส่หลังรถน่ะจะต้องรีบกลับกรุงเทพ กลับมากทมนะคะ ตั้งแต่กี้ขอแจ้งไว้ก่อนว่าก่อนหน้านี้ที่หนูจะมาอยู่กับพี่มาร์คคือสินค้าหนูผลิตหนูแพ็คส่ง ทีมงานหนูอยู่พนมไพรหมดทุกคนฐานการผลิตฐานการแพ็คส่งของคือออกจากต้นทางอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดบัดนี้คือหนูได้แจ้งไว้แล้วว่าหนูย้ายมาอยู่ย้ายฐานการผลิตย้ายฐานการส่งออก มาอยู่บ้านพี่มาร์คมาอยู่โกดังนะคะทำ ซึ่งบ้านพี่มาร์คนี่ทำเป็นโกดัง เพื่อที่กระจายของออกทั่วประเทศนะคะย้ายฐานมาอยู่พี่เพราะว่าวันที่หนูไม่มีงานหนูก็มาอยู่กับพี่มาร์คที่กรุงเทพนะคะ ก็เลยได้ย้ายการผลิตย้ายโกดังมาอยู่บ้านพักอยู่กรุงเทพ พ่อเฮารีบคือยอดมันถล่มทลายยอดมันเข้ามาหลายบ่พอน้องหนูก็เลยต้องรีบกลับบ้านจากบ้านนอกเข้ามากรุงเทพเพื่อสิมาแพ็คของส่งลูกค้าเพราะว่ารับออเดอร์ไว้แล้ว บ้านที่นี่ กลับมาฮอดบ้าน ก็ ฮอดบ้าน บ้านมันเป็นบ้านหลังสุดท้ายมันเป็นหลังสุดซอย มันเป็นทางตันนะพี่น้องซอยตันแล้วมันเป็นหลังสุดท้ายเป็นสุดซอยซึ่งมันเป็นหลังสุดท้ายที่ลับตาคนพอสมควร พอหมู่หนูมาฮอดบ้านคุณป้าแถวแถวบ้านเพิ่นก็ยังมาบอกว่าเนี่ยพวกเธอไม่อยู่มีคนมาที่บ้านนะ มีชายฉกรรจ์มา4 คน ที่บ้านมานำทั้งเบิด4 คนพี่น้องซึ่งป้าแล้วก็บ่ได้ฮู้หยังดอกป้าแล้วก็ เห็นพอผ่านๆนะคะป้าแล้วก็ว่าเอ้า แล้วก็สงสัยแค่ว่าเด็กพวกนี้มันไม่อยู่บ้านเขาไม่อยู่บ้านกันแล้วทำไมมีคนมาหาทำไมเข้าไปยืนในรั้วบ้านเลย สิเราบ่ได้สนใจหยังเนาะ เราก็เห็นแต่นั่น มานำกันสี่คน แล้วก็มาตอนกลางวันพี่น้อง 10 โมงเช้า 9 นาฬิกา 10 โมงเช้าประมาณนี้ คือมาตอนกลางเว็น ถ้าเกิดเป็นคนรู้จัก ถ้าเกิดเป็นคนรู้จักจะต้องโทรหาก่อนว่าเธออยู่บ้านไหม ถ้าสิมาซื้อของหรือว่ามาเฮ็ดธุระหยัง เธออยู่บ้านไหม แต่ว่าก็บ่โทร บ่มีไผโทรมาเลย แล้วก็ถ้าเป็นญาติพี่น้อง ถ้ามาหาแล้วบ่เห็น เอามาเซอร์ไพรส์หยังกันจั่งซี้ บ่อยากมาก่อน มาแล้วบ่เห็น ก็คือต้องกลับแม่นบ่ อันนี้ไม่กลับ อันนี้เดินอ้อมไป อ้อมป่าไปหลังบ้าน แล้วก็ไปงัดบานเกล็ด งัดอิหยังล่ะ หน้าต่าง เขาเอิ้นหน้าต่าง งัดบานเกล็ดออก ฉีกเบิด เหล็กฉีกออกเบิดพี่น้อง แต่ว่าปรากฏว่าไม่เข้าบ้าน ไม่เข้าบ้านต่อ บ่งัดต่อ แต่งัดให้ฮู้อยู่ว่า เห็นว่ามาแล้วเข้าของหลังบ้านเนี่ย กระจัดกระจายเบิดเลย แต่ถ้าเป็นผู้ชายสี่คน ถ้าจะประสงค์ต่อทรัพย์สินของหน้าบ้าน อะไหล่รถ อิหยังมีซุอย่างพี่น้อง แล้วก็มากลางเว็นนำกันสี่คน สี่คนหนูมั่นใจว่าคันสิเอาของอีหลี เอาไปได้ค่ะ ผู้ชายด้วยกันสี่คน ถ้าจะเอาของจริงๆ ถ้าจะเข้าบ้านจริงๆ มันเข้าได้ แต่ว่านี่ก็คืองัด งัดแล้ว งัดยากก็บ่เข้า คือจั่งใดก็บ่รู้ ถ้าสิประสงค์ทรัพย์สิน มันต้องเอาไปอะ ต้องเข้าบ้านได้ แต่นี่บ่ฮู้ว่ามาหยัง แล้วก็บ่ฮู้ว่าเป็นไผ เพราะว่าบอกอย่างหนึ่งก็คือเราไม่ได้ติดกล้องวงจรปิด เฮาบ่มีอีหยังปานนั้นคือหมู่บ้านอื่น เพราะว่าหนึ่งมันเป็นหมู่บ้านที่ทหารเรืออยู่ล้วนๆ เลย คือมันมีความปลอดภัยในตัวเองของมันระดับหนึ่งอยู่แล้ว แล้วก็เขาอยู่มา เขาบ่เคยมีแบบนี้ เขาบ่เคยเจอแบบนี้นะคะ แถวบ้านที่เขาอยู่มาก็บ่เคยเป็นแบบนี้ เพราะว่ามันเป็นหมู่บ้านของทหารเรือเลยนะพี่น้อง ก็เลยเป็นบทเรียน ที่จะต้องติดกล้อง ที่จะต้องเฮ็ดหยังสักอย่างแล้ว แต่ว่าหนูสงสัยว่าถ้าจะมาเอาของเอาไปได้ มาด้วยกันทั้งสี่คน มันไปได้ มันเอาไปได้ แล้วก็คันสิเข้าบ้านก็มันพังเข้าไปได้อยู่แล้ว แต่ก็บ่เข้าไป เข้าไปในบ้านนะคะ กะของกะกระจัดกระจายหลังบ้าน กะฮู้อยู่เป็นรอยฉีกรอยงัด ก็เลยบ่เข้าใจว่ามาหยัง แล้วก็มาตอนกลางวัน ถ้าจะมาเฉยๆ เป็นญาติพี่น้องที่มาไม่เห็นแล้ว แล้วเป็นหยังต้องอยากสิเข้าบ้าน เป็นหยังต้องไปงัด แล้วคันเป็นคนรู้จักก็คือบ่โทรหาสิ แต่ก็คือมาอุกอาจแท้ 10 โมงเช้าอะ มันสวยเลยเด้พี่น้อง มันเป็นกลางวันที่แบบว่าคนพลุกพล่าน แล้วก็เลือกที่จะมาตอนวันเสาร์อาทิตย์ที่แบบ เข้าใจไหมว่า ถ้าเกิดเป็นวันปกติธรรมดา วันเสาร์อาทิตย์คือหนูพี่มาก็ต้องอยู่บ้าน เพราะว่ามันบ่ได้เป็นวันที่เฮาต้องเฮ็ดงาน มันเป็นวันที่เราอยู่บ้านน่ะ คือเขามาหยังนั่นแหม แล้วทีนี้หนูอยากสิมาชี้แจงในไลฟ์นี้นะคะ ช่วยแชร์ให้หนูด้วยนะ คือมันเกี่ยวพันกันหลายอย่าง ตอนนี้หนูต้องหนี หนูต้องหนีมาอยู่กับน้องสกี หนูต้องหนีมาอยู่กับเด็กน้อยเพราะหยัง เพราะว่าหนูขอชี้แจงเลยนะคะ คือหนึ่ง ญาติพี่น้องหนูบ่มีในกรุงเทพหนูมีแต่พี่มาร์คแล้วก็ญาติพี่น้องหนูมีอาจจะมีแต่ว่าเขาเฮ็ดงานประจำเขามีภาระครอบครัวเขามีหน้าที่ ซึ่งเขาบ่สามารถไปอยู่บ้านกับแคทได้ เป็นหมู่แคทได้เพราะว่าแคทต้องมานี่ก็คือต้นเหตุมีที่มาที่ไปก็คือวันนี้กับพรุ่งนี้พี่มาร์คไม่อยู่บ้าน จะต้องไปราชการต่างจังหวัด แล้วหนูก็ต้องอยู่บ้านคนเดียวถูกบ่หนูต้องนั่งแพ็คของคนเดียวหนูต้องนั่งรับออเดอร์คนเดียวหนูต้องนอนคนเดียวหนูต้องอยู่บ้านคนเดียว ซึ่งมันบ่มีความปลอดภัยเลยตอนนี้ ก็คือ สองมื้อนี้หนูต้องหนีหัวซุกหัวซุน มาอยู่กับน้องก่อนมาอาศัยบ้านคนอื่นอยู่ก่อนเพราะว่าพี่มาร์คบ่อยู่บ้าน ถ้าหนูสิแพ็คของคนเดียวหนูคิดว่าหนูสิกัดแข้วแพ็คของคนเดียวอยู่บ้านคนเดียวหนูสิเอาปืนไว้ แต่ว่าหนูก็ปรึกษาหลายๆคนแล้วแม่หนูก็บอกว่าถ้าเกิดว่ามันมาสี่คนอีกแล้วคันแคทสู้เขาบ่ไหว ถ้าเขามาประชิดตัวมันก็การมีปืนมันก็ซ้ำเป็นอาวุธให้เขา หนูก็บ่มีความปลอดภัยหนูก็ย้านหลายๆอย่างเพราะว่าชีวิต หนูตอนนี้ก็คือ กำลังสิมีครอบครัวกำลังสิอยากมีลูกอยาก จะแต่งงานจะหยังจั่งซี้ล่ะพี่น้องหนูก็คิดหลายอย่างเพราะว่าชีวิตมันกำลังตั้งต้นขึ้นได้หนูก็บ่อยากที่จะเป็นหยังไป หนูก็เลยว่า หนูก็บอกอยู่ทาง Facebook เมื่อวานนี้หนูว่าหนูจะพยายามแพ็คของส่ง แต่ว่า มันกะ นั่นบ่ไหวพี่น้องเพราะว่าหนึ่ง ของมันเยอะมากหลายร้อยกล่องแล้วหนูไม่สามารถขนโกดังย้ายมาอยู่ที่บ้านสกีได้ไม่สามารถเช่าโรงแรมและขนของที่จะแพ็คได้คนเดียว แล้วก็การไปการมารถเรือหนูก็บ่มีเพราะว่าพี่มาก็เอารถไปการส่งของออกจั่งซี้มันก็บ่ได้อะพี่น้องมันต้องแพ็ค คำว่าโกดังก็คือมันพร้อมของมันพร้อมที่จะแพ็คตรงนั้น ของมันหลายมันเป็นโกดังแล้วก็พร้อมที่จะแพ็คตรงนั้นคันย้ายโกดังก็คือก็ซ้ำเริ่มใหม่เบิด หนูก็เลยอยากมาแจ้งพี่น้องแจ้งลูกค้าแจ้งแฟนคลับแจ้ง FC ทุกคนว่าของที่สั่งยอดวันก่อนและเมื่อวานและเพิ่งสั่งเข้ามาวันนี้หนูจะรวบยอดส่งให้ทุกท่านในวันศุกร์และวันเสาร์นะคะของจะออกจากหนูวันศุกร์และวันเสาร์เพราะว่าหนูต้องรอพี่ม้ากลับมาก่อนแล้วก็เราสิมาหับหนูอยู่บ้านสกีอยู่ห้องพักของสกีแล้วก็กลับบ้านกลับโกดังไปแพ็คของนำกันในวันศุกร์และวันเสาร์เพราะฉะนั้นของที่สั่งมาก่อนหน้านี้ในล็อตเมื่อวานนี้ในล็อตวันนี้ ผู้ใดบอกถ้าทักมาแอดมินหาเลขให้บ่ได้หรือว่าบ่ทันมีเลขพัสดุขอแจ้งตรงนี้เลยว่าของขออนุญาตส่งวันศุกร์และส่งวันเสาร์นะคะบางท่านก็ได้รับของแล้วหนูส่งออกไป3ล็อตแล้วนะคะแต่ก็ มีบางท่านที่เพิ่นได้รับของเพราะว่ากับก็เหลือของค้างหลายอยู่ประมาณ 3-4 กล่องนะคะของที่รับมาวันก่อนเมื่อวานแล้วก็เพิ่งสั่งมาวันนี้นะคะขออนุญาต ส่ง วันศุกร์แล้วก็วันเสาร์นะคะพี่น้องหนูขอโทษขออภัยว่าหนูไม่สามารถอยู่บ้านคนเดียวและแพ็คของได้จริงๆหนูต้องหนี คันหนูอยู่บ้านคนเดียวหนูก็บ่มีความปลอดภัยหนูก็กังวลหลายอย่าง แล้วก็ญาติพี่น้องหนูก็บ่มีอยู่ในกรุงเทพแล้วก็เพิ่นก็บ่ได้ว่างที่จะไปซอยหนู ไปแพ็คของให้หนูเพราะว่าถามว่าอ้าวแคทมี่ไม่มีพนักงานไม่มีทีมงานเหรอมีพวกแอดมินฝ่ายฐานผลิตอิหยังเขาอยู่บ้านเบิดค่ะเขาอยู่พนมไพรเบิด เพราะว่าหนูแพ็คของหนูผลิตของสำเร็จเบิดทุกอย่างมาย้ายโกดังมาอยู่กรุงเทพเพื่อหนูสิส่งของออกจากกรุงเทพ ย้ายมาอยู่บ้านพี่มากเบิดเลยของที่จะพร้อมส่งทีมงานแอดมินทีมงาน พ่อครัวแม่ครัวทีมงานอิหยังต่างๆที่เฮ็ด packaging อ่ะคืออยู่พนมไพรทั้งหมดเพราะว่าหนูทำงานลิงก์กันเป็นออนไลน์นะคะแอดมินที่รับยอดแอดมินที่รับที่คุยกับลูกค้านี่คืออยู่พนมไพรทั้งหมดแล้วฝ่ายแพ็คของนี่คือมีหนูกับพี่มาร์ค2คนที่แพ็คของออกส่งลูกค้าถ้าพี่มาร์คไม่อยู่หนูก็ต้องทำคนเดียวแต่ว่านี่แหละจุดประสงค์อย่างสิบอกก็คือหนูเฮ็ดคนเดียวนะเฮ็ดได้แต่ว่า ตอนนี้มันอยู่บ้านไม่ได้มันอยู่โกดังไม่ได้เพราะว่าหนูต้องอยู่คนเดียว ขอให้พี่น้องขออภัยพี่น้อง FC ขออภัยพี่น้องลูกค้าว่าสุขุทุกคนนะคะ ที่สั่งของเขามาหนูขอบคุณอีหลีที่เมตตาหนูที่เมตตาในสินค้าที่เอ็นหนูตลอดมาเอ็นดูหนูตลอดมาแต่ว่า มื้อนี้หนูบ่สามารถแพ็คของส่งให้ได้อีหลีหนูต้องหนีออกมาก่อนเพราะว่าพี่มาร์คบ่อยู่บ้าน หนูขออนุญาตส่งเป็นวันศุกร์และวันเสาร์นะคะหนูขอย้ำท่านที่สั่งมาก่อนหน้านี้นะถ้าหาเลขไม่เจอถ้าแอดมินหาเลขให้ไม่ได้หรือว่าบ่เจอนะคะแต่สั่งก่อนหน้านี้มา20,000นะคะหนูขอรวบยอดไปส่งในวันศุกร์และวันเสาร์นะคะเพราะว่าตอนนี้หนูอยู่โกดังไม่ได้หนูไม่สามารถ แพ็คของได้จริงๆหนูก็บ่สามารถเอาของทั้งเบิดมาแพ็คอยู่ห้องสกีได้หรือไปเช่าโรงแรมเพื่อแพ็คได้นะคะเพราะว่ามันบ่สะดวกหลายๆอย่างตอนนี้ก็อยู่ยังในช่วงที่แบบ มันใหม่ๆอยู่แล้วก็ไปแจ้งความเมื่อคืนนี้ตีสอง แล้วมันก็มีหลายอย่างพี่น้องมันละเอียดอ่อนคือต้องนำจับต้องตามจับต้องดูคดีต้องประสานกันนำพิสูจน์หลักฐานหลายๆอย่างเพราะสิมาเบิ่งลายนิ้วมือมาเบิ่งร่องรอยมันมีอะไรที่จิปาถะจุกจิกมากๆเลย นะคะซึ่งตอนนี้หนูก็สติบ่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวแล้วก็ พี่มากก็เดี๋ยวหนูมาฝากกะกีก็คือบ่มีไผหนูก็คงแค่สกีอยู่นี่ที่ใกล้ที่สุดก็เลยมาอยู่กับน้องก่อนนะคะพี่มากไปราชการที่สัตหีบนะคะ กะขัน FC ท่านใดที่รอไม่ได้ที่แบบเพราะว่าสินค้าหนูขอแจ้งก่อนสินค้าหนูมันเป็นสินค้าที่บ่มีบริการเก็บปลายทางหนูแจ้งตลอดมาเท่าที่หนูขายมาคือหนูไม่มีบริการเก็บปลายทางเพราะว่าสินค้ามันจะเสียหายแล้วเทื่อโทรไปลูกค้าก็บ่รับ ของมันก็ตีกลับสินค้าหนูไม่ใช่สินค้าเก็บปลายทางเป็นสินค้าที่โอนก่อนแล้วเราส่งให้ลูกค้าคุยกันทางไลน์ทางเฟซแบบนี้ส่งหลักฐานให้กันทางออนไลน์ตลอด นะคะถ้าผู้ใดเคยสั่งก็จะฮู้แล้วมันที่หนูเกรงใจลูกค้าตรงที่ว่าเขาโอนเงินมาแล้วแต่ของยังไม่ส่งให้เขาท่านที่หนูยังบ่ส่งเด้อ นะคะถ้าท่านใด บ่สะดวกใจที่จะรอในล็อตวันศุกร์วันเสาร์นี้ที่หนูจะส่งของให้นะคะ แบบโอนเงินมาแล้วทำไมไม่ส่งของให้เลยทำไมโน่นนี่นั่นถ้าเกิดลูกค้าบางท่านที่บ่เข้าใจเนาะหนูบ่ได้เครียดบ่ได้ขมบ่ได้ว่าหยังทั้งสิ้นเพราะมันเป็นสิทธิ์ของท่านนะคะ แต่หนูก็ไม่รู้จะรับผิดชอบหนูไม่รู้ว่าหนูจะทำยังไง หนูก็บอกแค่ว่า ถ้าท่านใดที่รอบ่ได้หรือว่าท่านไหนที่ไม่สะดวกใจที่จะ รับของก็ส่งหลักฐาน ส่งหลักฐานในการ สั่งสินค้า ส่งหลักฐานในการโอนเงินมานะคะ แคปหน้าจอมาส่งให้แอดมิน การหนูสิโอนเงินคืนให้นะคะถ้าท่านใดที่รอบ่ได้บ่สะดวกใจที่จะรอเพราะว่าหนูขอแจ้งตรงนี้เลยว่าของที่สั่งล็อตเมื่อวานนี้แล้วก็วันนี้จะส่งได้ในวันศุกร์และวันเสาร์นี้นะคะ ซึ่งบ่สามารถส่งมื้อนี้ได้บ่สามารถส่งมื้ออื่นได้ จะเป็นส่งวันศุกร์และวันเสาร์นะคะ ขอบคุณสำหรับท่านที่เมตตาหนูสำหรับท่านที่รอได้สำหรับแฟนคลับลูกค้า FC ที่เข้าใจหนูก็ขอบคุณหลายๆ แต่ท่านที่ไม่เข้าใจท่านที่มีเหตุผลบางประการที่รอไม่ได้หนูก็บ่ได้เครียดบ่ได้ขมพี่น้องฮักกันคือเก่าหนูเข้าใจใน limit ในชีวิตของแต่ละคนในความคิดของแต่ละคนมันบ่คือกัน แต่ท่านไหนที่รอไม่ได้ ก็ส่งหลักฐานมานะคะส่งหลักฐานการโอนเงินการสั่งของมาหนูสิโอนเงินคืนให้ นะคะ มันมีปัญหาหลายอย่างพี่น้องนะคะ ตอนนี้พี่มาร์คก็ไปทำงานอยู่นะคะ ก็หนูสิฟ้าวส่งพี่มาร์คกลับมา วันศุกร์หนูก็จะรีบแพ็คของส่ง ล็อตวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์ให้เบิดทุกออเดอร์นะคะที่สั่งมาช่วงนี้เนาะยังไงฝากไว้ก็แล้วกันนะคะสำหรับทุกท่านที่เข้าใจ แล้วก็เมตตาแคทมี่ตลอดมาแล้วก็ เอ็นดูหนูเอ็นดูทีมงานแสงทองฟินแลนด์นะคะหนูบ่มีหยังที่จะมาเว้าแล้วที่จะมาแถลงเพราะว่าหนูเว้าไปเบิดแล้วนะคะหนูบ่สามารถที่จะรับผิดชอบได้มากกว่านี้ หนูก็ต้องมาไลฟ์สดมาอัดคลิปให้พี่น้องที่สั่งเข้ามาเพราะว่าแอดมินหนูก็บางลูกค้าบางคนก็ถามจีเข้ามาแล้วว่าส่งของแล้วยังคะแต่หนูส่งออกไปแล้วประมาณ700กล่องแล้วนะคะหนูส่งออกไปแล้ว แต่ว่าล็อตที่รับเข้ามาเมื่อวานนี้ จากดึกวันก่อนแล้วก็เมื่อวานนี้แล้วก็วันนี้ที่รับเข้ามาใหม่นะคะ คือของยังออกบ่ทันได้ตอนนี้หนูบ่ได้อยู่โกดังนะคะ หนูหนีมาอยู่บ้านกับสกีก่อน อีก2วันหนูถึงจะได้ส่งให้นะคะ จะได้ขอบคุณหลายๆด้วยพี่น้องขอบคุณกำลังแรงใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกความเมตตานะคะ ที่ เอ็นดูหนู ที่สงสารหนูนะคะ ที่เข้าใจเนาะหนูขอไม่พูดอะไรมากนะคะ เพราะว่าเกี่ยวกับด้าน การ ตรวจสอบเกี่ยวกับคดีความอิหยังเฮาเว้าหลายบ่ได้เดี๋ยวมันสิเสียรูปคดีนะคะ คือหนูบ่ขอระบุว่าเขา เฮ็ดจั่งใดรายละเอียดลงรายละเอียดเขามาจั่งใดเฮ็ดจั่งใดแหน่นะคะหนูบ่ขอบอกแต่ว่าหนูบอก ให้พี่น้องฟังคร่าวๆแบบนี้ว่าเหตุผลที่มาที่ไปมันเป็นแบบนี้นะคะ ตอนนี้หนูก็ยังนอนนอนก็นอนบ่หลับพี่น้องนอนแล้วก็ตื่นขึ้นมาหน้าบวมเบิดแล้วก็เป็นหน้าร้องไห้จนตาบวมตาโปตื่นขึ้นมาก็ไห้ไห้แล้วก็นอนนอนแล้วก็กินกินแล้วก็นอน แล้วก็ไห้ ตอนนี้ก็เครียดเครียด ค่ะสิวขึ้นค่ะ มีบางคอมเมนต์ถามสิวขึ้นเหรอคะใช่ค่ะสิวขึ้น มันไม่ได้นอนมันเครียดนะคะ สิวขึ้นแล้วก็บีบสิวก็ได้ทายาเบตาดีน เนาะ โอเคนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณกำลังใจทุกท่านนะคะ ขอบคุณจริงๆเนาะ หนูไปแล้วนะคะ ยังไงถ้าผู้ใด บ่สะดวกใจที่จะรับสินค้านะคะ ฝากแชร์ด้วยนะคะ ตรงนี้ถ้าผู้ใดบ่นั่นก็คือส่งหลักฐานมาเดี๋ยวแคทมี่จะโอนเงินคืนไปให้นะคะหนูไม่สามารถที่จะ รับผิดชอบ อะไรได้มากกว่านี้แต่หนูก็ออกมาแม่นพอสมควรที่จะคืนเงินให้นะคะสำหรับท่านที่ถามบ่ได้สำหรับท่านที่รอบ่ได้แต่ว่าหนูขอแจ้ง FC และแฟนคลับตรงนี้เลยว่าหนูจะส่งของออกได้วันศุกร์และวันเสาร์นะคะก็คือมื้อนะพี่น้องเนาะโอเคนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะหนูไปก่อนนะคะ เดี๋ยว ไปหาแนวกินแล้วก็กินยานอนพี่น้องหนูก็บ่ค่อยสบายปานใดนะคะ คิดหลายเครียดเนาะตามนี้นะคะ รักทุกคนนะคะ รัก FC ทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ